โอ้ต้นสะเดานะครับเดี๋ยวจะเก็บดอกสะเดาโอ้มีหลายต้นอยู่ นี่แหละ โอ้ นี่นะครับยอดสวยๆเยอะมาก เก็บไม่ถึงนะครับเดี๋ยวให้แม่บ้านเก็บไอ้ ตรงเตี้ยๆนะครับเนี่ยมือถึงนะครับเนี่ย แต่ข้างบนจะสวยมากนะครับ อันนี้ก็ ใบขาวๆนะครับเนี่ยใบขาวๆไม่แดงมากแล้วก็มีทั้งใบอ่อนแล้วก็ดอก เดี๋ยวผมจะไปหาไอ้ต้นไหนที่มันฟูๆครับ จะเป็นแบบ อ่อนๆนะครับอ่อนๆแล้วก็มีแบบนี้นะครับเนี่ย ฟูๆนะครับเนี่ยช่อฟูๆใบน้อยๆ เดี๋ยวตรงไหนมี มันมีหลายต้นนะครับ นู่นทางนู้น เดี๋ยวจะไปเก็บทางนู้นด้วยนะครับ เหมือนเห็นว่ามีช่อฟูๆอ่อนๆไปยำปลาทูนะครับแซ่บนะครับเนี่ย กล้องอาจจะมัวๆนิดหน่อยนะครับ โอ้ครับนี่เก็บมา 2-3 กรัมก็ทานไม่หมดแล้วครับเนี่ย เดี๋ยวพาไปดูต้นไหนที่มันฟูๆครับนี่เป็นดอกแบบฟูๆ
ต้องขออภัยด้วยนะครับเนื่องจากแดดจัดมากนะครับตอนนี้ทำให้กล้องรู้สึกว่ากล้องจะตัดแล้วก็มัวๆนะครับภาพอาจจะไม่ชัดต้องขออภัยด้วยนะครับแดดจัดมากวันนี้นะครับช่วงกลางวันนะครับ ช่วงตอนเช้าก็หนาวเย็นก็หนาวกลางคืนก็หนาวกลางวันนี่ร้อนจัดแล้วก็แรงมากเลยนะครับช่วงนี้ก็ปลูกอ้อยปลูกอะไรกันนะครับ ช่วงนี้นะครับก็ มะม่วงนะครับก็ออกดอกช่อเต็มเลยครับเขตอีสานบ้านเรา อันนี้จะเป็นเขต ของคนชัยบุรีรัมย์นะครับเนี่ยตอนนี้เรา ดิ่งเข้ามาในทางลูกรังเลยนะครับเนี่ยเราขับชมบรรยากาศสองข้างทางนะครับเนี่ยนี่ปลูกอ้อยปลูกอะไรกันนะครับเนี่ย
อ้อยกำลังงามครับอ้อย
ตรงนี้คุณปลูกอ้อยเยอะเลยนะครับ
ช่วงนี้คนปลูกอ้อยเยอะ ครับเนี่ยบรรยากาศท้องทุ่งนะครับ ตรงนี้เขตนี้ปลูกอ้อยมหาศาลเลย นี่มีแต่ต้นอ้อยทั้งนั้นนะครับเนี่ย นี่ก็ น้ำกำลังแห้งปลาเยอะเลยตรงนี้ โอ้บรรยากาศร่มรื่นมากเลยเล่นน้ำได้เลยเก็บบัวครับไปแกง หาหอยหาปลาเย็นๆแล้วน้ำ โอ้บรรยากาศสองข้างทาง ร่มรื่นเย็นสบาย ทาซาน มีกระท่อมทาซานด้วยเลย
โอ้ นี่นะครับอ้อย ปลูกใหม่ปลูกใหม่อันนี้เดี๋ยวก็ตัดได้เลย ครับนี่เลยทีนี้ก็ทานไปหมดแล้วเนี่ย เก็บแขวนไว้ก่อน แขวนไว้ก่อน ดอกมะม่วงดอกมะม่วง ช่อเลย ถึงบ้านแล้วถึงบ้านแล้ว โอ้ เจิด ถึงบ้านแล้วจ้า อ้าว auto stop วันนี้ทำงานดีบางวันก็ไม่ค่อยทำงานเลย ดับแล้วเนี่ย สตาร์ทตรงนี้เลยครับเนี่ย ปึ้ง ดับแล้ว ปิดโหมด ปิดโหมดตรงนี้นะครับ ครับตอนนี้ก็มาถึงบ้านแล้วนะครับเนี่ยข้าวของที่ อันนี้ซื้อมาเป็นรูดมาครับรูดมา รูดบัตร อันนี้ไม่ต้องซื้อนะครับเก็บ ตรงนี้กำลังเยอะเลย เห็นต้นไหนก็เก็บต้นนั้นนะครับเนี่ยปลาทูก็ซื้อมา2ตัวมีพริกเดี๋ยวจะตำน้ำพริก กินกับผักสะเดานะครับ แซ่บๆ ที่แล้วเดี๋ยวเราจะมาคั่วตัวนี้ให้ หอมๆนะครับ ทีเราก็ตักลงเลยนะครับท่านผู้ชม ส่วนหัวไว้ก่อน ให้มันกรอบๆนะครับ นี่จะเอามาตำครับ พริกปลาทู แซ่บคือเก่าพี่น้อง ได้ที่ละ เดี๋ยวจะทอดหัวให้กรอบนะครับเนี่ย จะตำละเอียดไปเลยก็ได้หรือจะมาทานเล่นๆก็ดี นี่นะครับ ใครจะใช้ตะหลิว ใช้อะไรคั่วก็ได้เลยนะครับ การทำกับข้าวมันไม่มีสูตรตายตัวนะครับเนี่ยผมก็เล่นแบบนี้เลย นี่ง่ายนะครับง่าย นี่เดี๋ยวได้ที่หอมๆนะครับ สูตรแบบง่ายๆไม่ต้องอะไรมากมายนะครับ แซ่บที่เรา นี่นะครับสูตรทอดปลาทูของผมนะครับก็จะเน้นหัวกรอบหางกรอบนะครับแล้วก็ส่วนเนื้อก็พอประมาณนะครับ โอ้ตอนนี้ก็เริ่ม มีส่งกลิ่นหอมเข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวจะไป ตำน้ำพริกปลาทูกันนะครับ วันนี้จะไม่เน้นเผ็ดมากครับเพราะว่าท้องไส้ไม่ค่อยดีนะครับเอาเผ็ดพอประมาณนะครับ นี่นะครับขึ้นหอดตอนสมัยเป็นเด็กครับผู้เฒ่าผู้แก่ก็จะโยนเข้า ขี้เถ้าเลยนะครับเนี่ยแล้วก็พอได้ที่ก็แกจะเอามาตบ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 โยนใส่เลยนะครับเนี่ยโยนใส่ครกแล้วก็ตำไปเลยนะครับมันจะหอมนะครับ สูตรโบราณก็จะแซ่บเหมือนเดิม นะครับ เดี๋ยวเราใช้เตาไฟฟ้านะครับ เพราะว่า ไม่ค่อยมีเวลาช่วงนี้รีบ โอ้เริ่มมีกลิ่นหอมขึ้นมาแล้วนะครับเนี่ย เอาแค่ สลบสไลด์แล้วก็หอมๆนิดหน่อยแล้วก็ตำเลยนะครับท่านผู้ชม ใครจะเสียบไม้ย่างก็ได้หมดเลยนะครับเนี่ย <coughs> ของแท้ของแท้ต้องมีจามนะครับถ้าไม่จามไม่ใช่ เราจามหันหน้าออกนะไม่ใช่จามใส่อาหารนะครับท่านผู้ชม <laughs> ได้แล้วก็เทไปเลยนะครับ เทไปเลย นี่ปลาทูเราก็แกะก็ตำไปเลยนะครับใส่พริก ใส่ชูรสปรุงเครื่องตามใจชอบเลยนะครับ โอ้ทุ่งสนั่น นี่ปลาทูแกะเอาแต่เนื้อสวยๆนะครับ อ้าวใส่ชูรสใส่น้ำปลาไปเลยแล้วก็ตำ
Dak meklam yang gabi ba.
นี่นะครับปลาทูสามารถที่จะยำกับ ดอกสะเดานะครับสวยๆหน่อยนะครับหรือเราจะทำเป็นน้ำพริกได้หมดเลยนะครับแซ่บคือเก่านะครับ ใส่ไปเลย นี่นะครับบางคนก็จะ ตำหัวปลาทูกรอบๆไปเลยนะครับให้แหลกอันนี้เราจะเอาแต่เนื้อสวยๆนะครับเอาก้างอะไรออกดีๆครับแล้วก็ตำใส่ไปเลยนะครับ ผักสะเดาของเรานะครับก็จะแบ่งมานะครับจะลวกจะต้มได้หมดเลยนะครับถ้า ลวกมันก็จะเหลือความขม เยอะหน่อยนะครับ แต่ถ้า เราต้มเอานะครับต้มความขมทิ้งมันก็ไม่ขมมากครับสะเดาผมชอบกินแบบขมๆอยู่แล้วนะครับ นี่นะครับหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้เลยหน้าตานะครับ เราจะใส่น้ำ อุ่นน้ำร้อนก็ได้เลยนะครับ นี่ นี่สมัยเป็นกุ๊กนะครับอยู่ในฮ่องกงครับในฮ่องกง เวลาเขาผัดใบกะเพราทำเนี่ยเขาไม่มานั่งเด็ดแบบนี้นะครับ เขาจะสับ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 แล้วก็ เอาขาถีบลงนะครับกระทะทองแดงใหญ่ๆนะครับแซ่บครับไม่กินก็ต้องกินไม่แซ่บก็ต้องแซ่บนะครับเนี่ย อันนี้เรื่องจริงนะครับ เขาเลยไล่ออกครับเขาเลยไล่ออกก็เลยมาทำอาหารกินเองอยู่บ้านนะครับเนี่ย นี่นะครับลวกน้ำร้อนไปเลย สดก็มี ลวกก็มีนะครับ อันนี้แบ่งทานไม่ ทานไม่หมดทานหมดก็ไปเพิ่มมาอีกนะครับเนี่ย นี่นะครับได้ข้าวสวยร้อนๆนะครับ เข้ากันมาก ไข่ต้มก็มีนะครับแต่อย่ากินน้ำพริกตอนนี้ ใส่น้ำเหยาะน้ำปงน้ำปลาลงไปนะครับ ตามใจชอบเลยนะครับ ถูกใจปากนะครับแซ่บคือเก่า ทำเสร็จแล้วก็ต้องชิมนะครับเนี่ยว่าจะผ่านไหม นี่ครับ ข้าวร้อนๆนะครับ ชิมดูก่อน หอม ขม มัน นี่ถ้าได้ตรงที่เป็นแบบช่อแบบเม็ดๆจะอร่อย ใบก็อร่อยแล้วแต่คนชอบนะครับ นี่แหละ ลวกแบบกินง่ายๆสบายๆไม่ต้องอะไรมากมาย